แต่เท่าที่เราสอบปากคำเนี่ยเราก็ยังมีความเชื่อว่าเขารู้สำนึก
อืม
นะครับ ว่าในการกระทำแต่ละครั้งการตอบอะไรเขาก็ รู้สึก คือตอบโต้อะไรเป็นปกติครับ
ครับ
ที่เขาแจ้งว่าบุตรมีกี่คนตามเนี้ยก็ต้องตรวจให้เพิ่มเติมด้วยว่าจริงข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า รวมถึงที่เขาให้ข้อมูลว่า เด็กแต่ละคนเสียชีวิตเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่เงี้ยต้องตรวจสอบด้วย
อืม เชิญเลยครับ ท่านครับหลังจากการสอบเอ่อประชุมร่วมกันตอนนี้ได้คืบหน้าอะไรยังไงบ้าง
วันนี้ก็มาติดตามความคืบหน้าครับที่เราประชุมสั่งการกันเมื่อวานนะครับแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลว่าวันนี้ เราไปพบพยานหลักฐานอะไรมาใหม่เพิ่มเติมบ้างนะครับแล้วก็มอบภารกิจนะครับให้กับ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยซึ่ง ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยแต่งตั้งเพิ่มเติมนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็คงจะมีหลายจุดที่เราจะต้องไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับ
อืมจุดที่ต้องไปเก็บเพิ่มนี่คือเป็นจุดที่ผู้ต้องหาให้การว่าไปทิ้งหรือยังไง
ก็ ก็ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถานที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับต้องเอาพอถอไปตรวจเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม เพราะว่าพยานหลักฐานบางอย่างเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติม
รวมถึงจุดที่จตุจักรด้วยไหมครับที่ปีห้าเจ็ดห้าแปดอะครับ ตรงนั้น
เอ่อในส่วนนั้นเนี่ยมีการเก็บไว้แล้วแล้วก็ทางกองพิสูจน์หลักฐานออกรายงานไว้แล้ว
อืม
ครับก็คงใช้ใช้พยานหลักฐานนั้นได้
พรุ่งนี้ยังคงมีการค้นหากระดูกสะโพกมนุษย์ต่อที่เดิม
ใช่ครับ
ยังคงเดินหน้าอยู่
พรุ่งนี้ก็มีการนัดหมายทางกองพิสูจน์หลักฐานที่จะไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพราะว่า เราก็ยัง ยังไม่ ตัดประเด็นอะไรต้องหาครับ
หมายความว่าต้องย้อนกลับไปที่หอพักทั้งสองแห่งทั้งซอยสี่สิบแปดและห้าสิบด้วยใช่ไหมครับ
ก็ทุกจุดครับทุกจุดที่เราคิดว่าจะต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ
อืม ในส่วนของตัวเอ่อ ภรรยาเขาทั้งสองคนที่สอบครับมี เรื่องของการให้การช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมเนี่ยเขาให้การในทิศทางใด
เอ่อก็ให้การสอดคล้องกับทางข้อเท็จจริงที่ที่ฝ่ายสืบสวนเราได้มาแต่ว่า เนื่องจากเป็นคำให้การของเขาฝ่ายเดียวนะครับก็คงจะต้องไปหาพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมด้วยครับ
สอดคล้องแสดงว่าร่วมทำ
ก็เดี๋ยวขอให้เป็นรายละเอียดในสำนวนดีกว่านะครับ
อืม
พรุ่งนี้จะมีการ <coughs> ฝากขังพรุ่งนี้ครับ ฝาก
ถ้าครบกำหนดระยะเวลาฝากขังเป็นวันวันศุกร์ครับสำหรับสองคนครับ
อ๋อ
เห็นว่ามีร่องรอยบาดแผลของน้องเมย์ว่ามีการทำร้ายร่างกายกันมาก่อนหน้านี้ไหม
อันนี้เราก็แจ้งพนักงานสอบสวนและในส่วนของภรรยาเนี่ย ที่เป็นในฐานะผู้เสียหาย เราก็จะให้เขา สอบปากคำแล้วถ้าเขาประสงค์ร้องทุกข์ก็จะให้เขาร้องทุกข์ว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วย ก็จะแยกเป็นอีกคดีหนึ่งต่างหากครับ
ตัวของผู้ต้องหาเองครับเขาให้การรับสารภาพอะไรเพิ่มเติมหรือยังเพราะว่าเขายังอ้างว่าเขาทำไปเพราะว่าเขาเมาบ้างเขาอะไรบ้างมีจิตเวชด้วยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เราก็จะต้องตรวจส่ง ทางสถาบันนิติ จิตเวชนะครับ ตรวจ ส่งแพทย์อะไรเงี้ยตรวจด้วยว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม ครับ ต้องมีการตรวจครับ แต่เท่าที่เราสอบปากคำเนี่ยเราก็ยังมีความเชื่อว่าเขารู้สำนึก
อืม
นะครับ ว่าในการกระทำแต่ละครั้งการตอบอะไรเขาก็ รู้สึก คือตอบโต้อะไรเป็นปกติครับ
ครับ
เป็นปกติ
รับหมดทุกเคสเลย
เดี๋ยวเราคงต้องตรวจสอบด้วยครับว่าข้อเท็จจริงมันมีอะไรที่แตกต่างไปจากนี้ไหม
ถึงแม้เขารับเราก็ต้องมีหลักฐาน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เขามีภรรยามากกว่าสี่คนที่เราตรวจเจอตอนนี้ไหม
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องตรวจเพิ่มเติม แล้วก็ ที่เขาแจ้งว่าบุตรมีกี่คนตามเนี้ยก็ต้องตรวจให้เพิ่มเติมด้วยว่าจริงข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า รวมถึงที่เขาให้ข้อมูลว่า เด็กแต่ละคนเสียชีวิตเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่เงี้ยต้องตรวจสอบด้วย
อืมครับลูกเขาที่เขาให้การนะครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยมีเท่านั้น แต่ว่าเราก็จะต้องรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
อืม
ว่าข้อเท็จจริงมันมันแค่นั้นจริงหรือเปล่า
อืม
ครับ อาจจะมีบางส่วนที่ มีภรรยาอยู่ต่างจังหวัด ก็มีการแบ่งมอบ ทีมสืบสวนสอบสวนเนี่ยลงไปตรวจสอบด้วยครับ
เด็กสี่คนนี้เขายอมรับไหมคะว่าเขาเป็นคนทำให้เสียชีวิตหรือว่าเขาอ้าง
ก็ตอนนี้ต้องต้องบอกว่า เป็นคำให้การของเขานะครับ เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
คำให้การที่ว่านี้ว่ายังไง
ว่ามันมันจริงไม่จริง นะครับ ก็ขอยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน นะครับ